ปี 2025 การเติบโตของ
ครับ
7 นางฟ้าเนี่ยจะเริ่มชะลอตัวลงละ
ปีนี้นะครับในเรื่องของ trade war เนี่ยกลุ่มที่ได้รับผลกระทบนั่นก็คือกลุ่มเทคโนโลยีนั่นเอง มีอีกกลุ่มหนึ่งครับที่หลังจาก Mag 7 เนี่ยเริ่มหดเริ่มเหงาเหงาหงอยๆมาแล้วเนี่ยกลุ่ม S&P 493 ก็จะเป็นกลุ่มที่ growth ได้ดีขึ้นมามากเลยนะครับ ถ้าเราเนี่ยมีการทำประกันชีวิตไว้วันดีคืนดีเนี่ยเจ้าหนี้เขาสามารถมายึดตัวของประกันชีวิตเราได้ไหมหรือว่าเงินผลประโยชน์จากประกันชีวิตเนี่ยเขาสามารถมายึดได้หรือเปล่าครับ
ศาลสั่งมาแล้วว่าให้พิทักษ์ทรัพย์ภายใต้คดีล้มละลาย เจ้าหนี้เขาเองเขาก็มีสิทธิ์มายึดทรัพย์สินเราประกันชีวิตก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทรัพย์สินของเราด้วยนะครับ
สาเหตุของมะเร็งสมองนั้นเราก็ยังไม่ทราบแน่ชัดน่าจะมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับทางพันธุกรรมของเซลล์สมองที่มันผิดปกติไป มีเพียงอย่างเดียวนะครับที่เราทราบแล้วก็ยืนยันว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงการเกิดเนื้องอกหรือมะเร็งสมองนะครับก็คือเคยรับการฉายรังสีมาก่อนนะครับในบริเวณศีรษะ
และนี่คือ The Advisor ใน EP ที่ 65 ครับ
ในสัปดาห์นี้ครับเราจะมา wrap up ให้คุณผู้ชมทุกท่านฟังกันครับว่า Magnificent 7 หรือกลุ่มหุ้นเทคโนโลยีขนาดยักษ์ใหญ่ของสหรัฐเนี่ยประกาศผลประกอบการออกมาแล้วเขาเป็นยังไงกันบ้าง รวมถึงมุมมองสำหรับภายในปีนี้ด้วยนะครับ ช่วงแรกห้ามพลาดเลยนะครับ
และแน่นอนครับช่วงที่ 2 น่าสนใจไม่แพ้กันครับถ้าเราทำประกันชีวิตไว้และเสียชีวิตครับเจ้าหนี้สามารถมายึดเงินที่ได้รับจากประกันชีวิตได้ไหมช่วงนี้มีคำตอบครับ
และสุดท้ายช่วงที่ 3 ครับมะเร็งสมองคืออะไรวันนี้ครับคุณหมอจะมาตอบข้อสงสัยครับว่าร้ายแรงแค่ไหนรักษายังไงแล้วต้องดูแลรักษาสุขภาพอย่างไรบ้างช่วงสุดท้ายมีคำตอบนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับแต่อย่าลืมเช่นเคยครับกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยครับ
ห้ามลืมเลยนะครับ Magnificent 7 ครับคุณการหุ้นเทคยักษ์ใหญ่ของสหรัฐเนี่ยมีการประกาศผลประกอบการออกมาครบทุกคนแล้วนะก็ต้องบอกว่าจริงๆในช่วง Q4 ของปีที่แล้วเนี่ยทุกคนเติบโตดีมากเลยคุณการโดยเฉพาะ Amazon Meta และ Alphabet ครับที่เติบโตเนี่ย year on year ในช่วง Q4 เนี่ย30 40 50% ทั้งนั้นเลยนะครับแล้วถ้าเราดูทั้งกลุ่มนะครับทั้งกลุ่มเนี่ยก็ต้องบอกว่าเติบโตได้ดีมากไม่แพ้กันเลยครับในแต่ละคน ซึ่งผมว่าจริงๆเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ทุกคนเนี่ยน่าจะเฝ้ามองอยู่แล้วนะเพราะว่าการลงทุนในหุ้นสหรัฐเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหุ้นรายตัวหรือเป็นกองทุนก็ตามเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะมีการลงทุนในหุ้นกลุ่ม Mag 7 นี้เองนะคุณการเนาะ
ใช่แล้วครับก็ต้องบอกว่าอยากจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหุ้น 7 นางฟ้าอีกสักครั้งหนึ่งก่อนนะครับคือ
อืม
7 นางฟ้าตัวนี้อย่างที่เรารู้กันก็คือมันเป็น Tech Mega Cap ของ US นะครับซึ่งก็ธุรกิจเขาเองอยู่ทั่วโลกนะครับและคิดว่าทุกคนไม่มีใครไม่รู้จัก
อืม ครับ
7 ตัวนี้นะครับอย่างที่บอสบอกไปแล้วครับก็คือ Amazon นะครับอย่างเงี้ยทุกคนก็น่าจะรู้จักนะครับขายกาแฟไม่ใช่
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับโอ้แหม
นะครับอ๋อ e-commerce เบอร์ 1 ของ US ไม่รู้จักได้ยังไงนะครับ
ครับ หรือ Amazon Prime นะครับ
Meta Platform หรือว่า Facebook
อืม
นะครับอันดับที่ 3 ก็คือ Alphabet จริงๆไม่ใช่อันดับหรอกนะครับก็ไล่เรียงให้ฟังนะครับตัวที่4นะครับก็คือ
อืม อ่าใช่ใช่
Apple นะครับแล้วก็มีตัว Tesla
เทสลา
Microsoft
Nvidia
Nvidia
อ่า
ซึ่ง 7 ตัวเนี้ยทุกคนน่าจะคุ้นกันอยู่แล้ว บางคนใช้บริการของตัวนั้น
<coughs> ครับ
บางคนใช้ผลิตภัณฑ์ของตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะหุ้นอเมริกาที่ขึ้นมาตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันนำโดย
ครับ
7 นางฟ้า 7 ตัวนี้แหละนะครับที่ทำให้หุ้นอเมริกาหรือ
ใช่ใช่
S&P 500 เนี่ยขึ้นมาเทรดในระดับสักเกือบๆ 6,000 จุดได้นะครับก็เลยทุกคนก็เฝ้ารอในแต่ละไตรมาสนะว่าไอ้7ตัวเนี้ยมันจะสามารถ
อืม
beat expectation หรือว่ากำไรและรายได้เนี่ยมันจะสามารถเติบโตมากกว่าที่นักวิเคราะห์เขาคาดกันได้ไหม ซึ่งตลอดมาครับสามารถทำมาได้โดยตลอดครับแต่พอมาถึงวันนี้เนี่ยวันที่มันเติบโตอย่างก้าวกระโดดมาสักพักใหญ่เนี่ยมันก็ถึงเวลาที่ทุกอย่างมันดูเริ่มจะอิ่มตัวขึ้นนะครับแล้วก็ดูจากถ้าดูจาก
อืม ครับ
Q4 ปี 2023 มาถึง Q4 ปี 2024 ก็คือ one year return เนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆ มันก็ยังโตได้ดีมากอยู่อย่างที่บอสบอกไปนะครับ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เรามองหลังจากนี้ครับ และนักวิเคราะห์ทั่วโลกก็เห็นตรงกันก็คือว่าหลังจากนี้ครับปี
อืม
2025 การเติบโตของ
ครับ
7 นางฟ้าเนี่ยจะเริ่มชะลอตัวลงแล้วนะครับ จะตกสวรรค์หรือเปล่าเรายังไม่รู้นะครับ
อืม
เดี๋ยวคงต้องรอดูกันต่อไปครับบอสครับ
อ่าใช่ครับอาจจะเป็นนางฟ้าปีกหักหรือนางฟ้าตกสวรรค์นะครับในปีนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ลองไปดูมาว่าเอ๊ะโอเคแหละเราเห็นว่าเขาเติบโตดีมากมาหลายๆปีนะแล้วปีนี้ล่ะส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกว่านักวิเคราะห์ทั่วโลกเลยนะที่ผมดูในตัวของโปรแกรมบูมเบิร์กออกมาเนี่ย เขามองว่าโอเคในช่วงแบบ growth จากปี 2023 มา 2024 เนี่ยโตกันประมาณสัก 50%โดยเฉลี่ยนะครับแต่ว่าในรอบนี้ครับปี 2024 ไปปี 2025 จาก 50%เนี่ยเหลือประมาณสัก 30%เท่านั้นเองนะครับแล้วดีไม่ดีนะครับเราดูมาเนี่ยว่าในหลายๆเจ้าครับนักวิเคราะห์หลายๆเจ้าเนี่ยเขามองว่า 30%ก็ไม่ถึงนะครับเหลือได้แค่ประมาณ 5%เท่านั้นก็เรียกได้ว่าจากประมาณ 40-50 เนาะปีถัดมาเหลือแค่ 15 เนี่ยผมว่ามันก็จะกลายเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ตั้งแต่เปิดปีใหม่มาเนี่ยหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีโดยเฉพาะกลุ่ม Mag 7 เนี่ยค่อนข้าง underperform ตลาดเลยนะครับหรือคุณการคิดว่ามันยังไงมันยังมีโอกาสไหมหรือว่ามันก็น่าจะไม่ค่อยดีแล้วครับ
คือต้องบอกว่าจริงๆ ปีนี้นะครับมันก็คงมีหลายปัจจัยด้วยกันที่ฉุดรั้งการเติบโตของ
อืม
Mag 7 เองนะครับก็เนื่องจากเขาเป็นเทคยักษ์ใหญ่ธุรกิจที่เขามีนะครับอยู่ในมือเนี่ยก็คือเป็น global scale ก็คือเป็นธุรกิจทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับเรื่องสงครามทางการค้ามีผลแน่นอนครับสำหรับการที่คุณทรัมป์ก้าวเข้ามาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีอีกครั้งในปีนี้
อืม ครับ อืม อืม อืมอ่าใช่ใช่ อืม
นะครับแล้วก็แน่นอนครับมันก็ยังมีเรื่องถึงความคุ้มค่าของเม็ดเงินลงทุนใน AI ของฝั่งสหรัฐนะครับที่เหมือนปีนี้ดูจะสู้จีนไม่ได้นะครับแล้วความคุ้มค่าที่เกิดขึ้นเวลาส่งผ่านไปถึงรายได้เวลาส่งผ่านไปถึงกำไรเนี่ยมันก็เลยดูอาจจะไม่ค่อยดูน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับในปีนี้
อ่า อืม
มีคนประเมินคร่าวๆครับว่างบลงทุนในการพัฒนา AI นะครับของกลุ่ม Mag 7 เนี่ยรวมๆเนี่ยเกือบๆ3แสนล้านเหรียญในปีนี้
ครับ อืม
2025 นะครับก็เลยกลายเป็นว่าคำถามมัน pop up ขึ้นมาในใจผู้คนแหละว่าลงทุน3เกือบเกือบ3แสนล้านเหรียญแล้วเนี่ยแล้วรายได้ที่มันจะวิ่งกลับมาประสิทธิภาพที่จะเกิดขึ้นจากเม็ดเงินลงทุนก้อนนี้นะครับมันจะเป็นยังไงนะครับเพราะคิดว่าก็การที่เขามีรายได้มีกำไรที่ฐานสูงอยู่แล้วเนี่ยในปีนี้เองมันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันที่เขาจะ beat expectation ของนักวิเคราะห์ทั่วโลกได้ครับบอสครับ
อ๋อโหก็จริงๆก็เรียกได้ว่ามี question mark อยู่เต็มไปหมดเลยนะครับสำหรับหุ้นในกลุ่ม
ครับ
Mag 7 แต่ว่าโอเคเมื่อกี้คุณการพูดถึงเรื่อง trade war ผมก็จำขึ้นมาได้เลยครับว่าโอเคเราเนี่ยเคยแนะนำหรือว่าเคยเล่าให้คุณผู้ชมทุกท่านฟังแล้วล่ะครับว่าปีนี้นะครับในเรื่องของ trade war เนี่ยกลุ่มที่ได้รับผลกระทบนั่นก็คือกลุ่มเทคโนโลยีนั่นเอง
ครับ
นะเพราะว่าสมมติว่ามีรายได้มา100บาทเนี่ยประมาณสัก60บาท70บาทของรายได้ของเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาจากต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าถ้ามีการขึ้นภาษีกันมีสงครามการค้ากันเนี่ยกลุ่มเทคโนโลยีครับที่จะเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบนั่นเองนะครับแต่ว่าครับมีอีกกลุ่มหนึ่งครับที่หลังจาก
อ่าครับ
Mag 7 เนี่ยเริ่มหดเริ่มเหงาเหงาหงอยๆมาแล้วเนี่ยกลุ่ม S&P 493 ทำไมว่า 493 นะเพราะว่ามันเป็น 500ลบ7นะครับเลยเหลือ
อ่า
493 นะ ก็จะเป็นกลุ่มที่ growth ได้ดีขึ้นมามากเลยนะครับในปีนี้เพราะว่าถ้าเราไปดูตัวเลขในปี 2024 นะ growth ของเขาเนี่ยอยู่แค่ประมาณสัก0 จุดกว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือไม่ growth นะพูดกันง่ายๆแต่ว่าพอมาในปี 2015 ครับจาก0กว่านั้นเนี่ยมันกลายมาเป็น 11.5% ได้เลยครับเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าโอ้โหโตมาตั้ง
ครับ
20-30 เท่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่านอกจากกลุ่ม Mag 7 เนี่ยในปีนี้นะครับกลุ่ม S&P 493 หรือพูดง่ายๆก็คือว่าหุ้น S&P ตัวอื่นนี่แหละที่มันมีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นมาแทนกลุ่ม Mag 7 นั่นเองครับ
เพราะฉะนั้นเองครับพอมาดูภาพรวมเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยถ้ามาดูตัวอื่นที่ไม่ใช่ Mag 7 เนี่ย
ครับ
มันจากโตแฟลตๆในปีที่ผ่านมาแล้วในปีนี้มันจะโตก้าวขึ้นมาเป็น10กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ
ก็เท่ากับว่าจริงๆแล้วความน่าสนใจอ่ะมันไปอยู่ในหุ้นตัวอื่นที่ไม่ใช่ Mag 7 ที่ปีนี้มันมีโอกาสที่ชะลอตัวสูงมาก
ใช่ใช่ อาจจะเป็น Finance อาจจะเป็นพวกสินค้ากลุ่ม Consumer Discretionary หรือสินค้าฟุ่มเฟือยรวมถึงว่าอาจจะเป็นพวก Communication Service หรือการสื่อสารแล้วก็เป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์แล้วก็เป็นกลุ่มที่ lead ตลาดขึ้นมาในปีนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ เพราะฉะนั้นครับเวลาเราเลือกกองทุนที่ลงทุนเนี่ยโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกานะครับสิ่งหนึ่งที่ปีนี้เราอาจจะต้อง
ครับ
concern นิดนึงก็คือการเลือก manager ในการลงทุนนะครับ
ใช่ใช่
เพราะว่าการลงทุนเนี่ยในปีนี้อย่างที่บอกไปก็คือว่าถ้า Mag 7 มันชะลอนะครับซึ่ง Mag 7 อ่ะมันเป็น
ครับ
Market Cap ใหญ่ของ US นะครับถ้าเราไปเลือกแบบ Passive Fund ที่ลงทุนตาม Index อย่างเงี้ยแน่นอนสัดส่วนหลักก็จะอยู่ใน Mag 7 อยู่ดีนะครับการที่เราปีนี้ไปเลือก
ใช่
Active Fund หรือว่าเป็นกองทุนที่บริหารจัดการแบบเชิงรุกเนี่ยผู้จัดการกองทุนเนี่ยเขาก็จะมี methodology ในการจัดการเลือกลงทุนได้ว่าโอเคถ้ามอง Mag 7 ชะลอในปีนี้นะเขาสามารถลดน้ำหนัก
ครับ
Mag 7 ลงมาและให้น้ำหนักการลงทุนเนี่ยไปอยู่ในตัวอื่นๆที่ไม่ใช่ Mag 7 ได้ก็อย่างที่บอสบอกไปครับอุตสาหกรรมอื่นๆที่แบบปีนี้เป็น
ครับ
rising star ได้รับประโยชน์เต็มๆจากนโยบายคุณทรัมป์นะครับอย่างเช่นกลุ่ม finance หรือกลุ่มธนาคารเนี่ยแล้วก็กลุ่มอื่นๆอีกอย่างเช่นกลุ่มบริโภคหรือ consumer discretionary กลุ่ม communication service เนี่ยถ้า fund manager สามารถที่จะเพิ่มน้ำหนักในหุ้นกลุ่มพวกนี้ได้ที่ได้รับประโยชน์เนี่ยมันจะทำให้กองสามารถสร้างผลตอบแทน outperform หรือว่าเอาชนะดัชนีอย่างเช่น S&P 500 ได้นั่นเองครับ
ถูกต้องเลยละครับและในปัจจุบันครับธนาคารทิสโก้ของเราแนะนำกองลงทุนที่ ลงทุนในฝั่งของสหรัฐอเมริกาครับคุณการหนึ่งเลย UUSA จากค่ายของ UOB นะครับและอีกหนึ่งกองทุนครับ KFUS จากค่ายของกรุงศรีครับซึ่งต้องบอกนะครับว่าทั้ง2กองทุนเนี่ยเป็นกองทุนที่สามารถทำ performance ได้อย่างดีมากในตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปหลายๆปีหน่อยเนี่ยเขาก็เป็นลีดตลาดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเป็น2กองทุนที่สามารถเข้าลงทุนได้เลยนะครับ
ซึ่งท่านใดครับถ้าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมของทั้ง2กองนี้ครับไม่ว่าจะเป็นกอง
อืม
KFUS ของกรุงศรีหรือว่า UUSA ของ
อืมครับ
UOB เนี่ย
อืม
สามารถเดินเข้ามาที่ธนาคารทิสโก้เพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับซึ่ง2กองเนี่ยตรงโจทย์ทุกอย่างครับเป็น Active Fund ที่ผู้จัดการกองทุนเนี่ยมี methodology ในการเฟ้นหา Alpha หรือผลตอบแทนส่วนเพิ่มจาก
อืม
Index นะครับมันก็เลยทำให้2กองเนี่ยเป็นกองที่เราเลือกแล้วไปดู performance ย้อนหลังเองนะครับช่วงเวลาสักปีหนึ่ง3ปีอย่างเงี้ยกองทุนหลักหรือว่า master fund เขาเองเนี่ยก็ทำผลตอบแทนได้ดีมาโดยตลอดครับบอสครับ
อืม ใช่แล้วล่ะครับคุณการแล้วในช่วงถัดไปครับเรามีประกันชีวิตอยู่วันดีคืนดีเนี่ยเจ้าหนี้จะมายึดประกันชีวิตเราได้หรือเปล่าหรือว่าเงินผลประโยชน์เนี่ยจะถูกเจ้าหนี้ยึดได้ไหมนะครับช่วงหน้ามีคำตอบนะครับ คุณการครับผมว่าคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยน่าจะเคยมีข้อสงสัยกันบ้างครับว่าถ้าเราเนี่ยมีการทำประกันชีวิตไว้หรือว่าพ่อแม่เราเนี่ยมีการทำประกันชีวิตไว้เนี่ยวันดีคืนดีเนี่ยเจ้าหนี้เขาสามารถมายึดตัวของประกันชีวิตเราได้ไหมหรือว่าเงินผลประโยชน์จากประกันชีวิตเนี่ยเขาสามารถมายึดได้หรือเปล่าครับ
โอ้เคสนี้นะครับคือต้องบอกว่าจริงๆเป็นประเด็นที่หลายๆคน concern แหละเพราะว่าผมคิดว่าคนส่วนใหญ่นะครับที่ค่อนข้าง
อืม
aware ในเรื่องการจัดการเงินเนี่ยเขาจะมีประกันชีวิตกันอยู่แล้วนะครับคราวนี้บางคนอาจจะมีการกู้นั่นหมายว่าเขาก็จะมีเจ้าหนี้ถูกไหม
ครับ ถูกต้อง
พอเขามีเจ้าหนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็กลัวว่าเจ้าหนี้เนี่ยจะสามารถมายึดทรัพย์สินเขาได้แต่ตัวที่มันเป็นประกันชีวิตเนี่ยจะสามารถยึดได้ไหมนะครับ
อืม
ก็ต้องตอบว่าถ้าเราทำประกันชีวิตไว้และเจ้าหนี้มาทวงหนี้ก็คือว่าง่ายคือสมมุติว่าเรา ไม่ไหวละจ่ายไม่ไหวละนะครับแล้วก็ถูกฟ้องถูกเจ้าหนี้ฟ้อง
ครับ
นะครับกลายเป็นและศาลสั่งมาแล้วว่าให้พิทักษ์ทรัพย์ภายใต้คดีล้มละลาย
อ่า เป็นบุคคลล้มละลายแล้วอืม
นะครับซึ่งคราวนี้เจ้าหนี้เขาเองเขาก็มีสิทธิ์มายึดทรัพย์สินเรา
อ่าถูกต้อง
นะครับ เพราะฉะนั้นประกันชีวิตก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทรัพย์สินของเราด้วยนะครับเจ้าหนี้ก็มีสิทธิ์นะครับที่จะเข้ามาขอบังคับให้เราเนี่ยเวียนคืนกรมธรรม์ออกมาเป็นเงินสดนะครับแล้วก็เอาเงินสดที่เราได้จากการเวียนคืนเนี่ยชำระหนี้นะครับประเด็นต่อมาครับก็คือไอ้เคสเนี่ยมันเป็นเคสธรรมดาเจ้าหนี้มาทวงหนี้ก็เลยต้องเวียนคืนกรมธรรม์ประกันชีวิตเพื่อจ่ายหนี้อันนี้ไม่แปลกอันที่อาจจะมีประเด็นนิดนึงและหลายๆคนสงสัยก็คือว่าถ้าเราตายเราเป็นหนี้เขาอยู่นะครับเรามีเจ้าหนี้เนี่ยแล้วเราเกิดตายขึ้นมาเนี่ยเจ้าหนี้จะมีสิทธิ์ในการมาเรียกร้องผลประโยชน์จากสินไหมของประกันชีวิตตัวนั้นไหมกลับมาถามบอสบ้างดีกว่าครับถ้าเป็นเคสเนี่ยเคสที่สมมุติว่าเราเสียชีวิตนะครับและผู้รับผลประโยชน์เนี่ยเขาได้
อืม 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 ครับ อ่า ถูกครับ อืม อ่า อ่าโอเค โอเค อ่า ได้ตังค์ไป
ผลไป ได้ตังค์จากประกันชีวิตเราไปอย่างเงี้ยนะครับเคสมันมีเคสอะไรบ้างครับ
ก็อาจจะต้องแยกเป็น2อย่างแล้วกันนะว่าเวลาที่เหมือนเราเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยอะไรบ้างที่ตกแก่ทายาทของเราซึ่งทายาทเนี่ยจริงๆก็อาจจะไม่ได้ไล่เรียงนะว่าทายาทมีกี่ลำดับอะไรต่างๆเนี่ยพูดง่ายๆคือลูกหลานแล้วกันนะครับหลักๆเนี่ยก็หนี้สินเนี่ยจริงๆมันเป็นมรดกได้นะครับก็คือมันสามารถส่งต่อไปยังทายาทเราได้แต่หนี้สินที่ตกแก่ทายาทของเราเนี่ยจะต้องไม่เกินกว่าทรัพย์มรดกที่ตกแก่ทายาทของเราเช่นกันอย่างเช่นว่าเรามีหนี้300ล้านนะครับแต่ว่าทรัพย์
มีมรดกแค่300บาท
300ล้านครับ300ล้านเยอะหน่อยเยอะหน่อยก็คือสมมุติหนี้สินเนี่ยส่งต่อไปให้กับทายาทของเรา300ล้านแต่ว่าในขณะเดียวกันเรามีสินทรัพย์แค่100ล้านนะครับก็คือทรัพย์มรดกของเราแค่100ล้านเนี่ยมันถูกส่งต่อไปเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทายาทของเราเนี่ยมีภาระหน้าที่ที่จะต้องชำระคืนหนี้สินเนี่ยแค่100ล้านเท่านั้น
นะผมถามอย่างนี้ได้ไหมถ้าสมมุติว่าเรามีหนี้10ล้าน
ได้ครับ 10ล้านครับ
มีหนี้10ล้านส่งต่อไปที่ทายาทถูกไหมแต่ว่าทรัพย์มรดกเรามี500บาท เพราะฉะนั้นก็คือเจ้าหนี้จะทวงได้แค่ 500บาทแค่นั้นเองเหรอครับ
500 บาท แค่นั้นเองเหรอครับ
อ๋อโอเคครับ
ใช่แล้วครับซึ่งแบบนี้เนี่ยก็เรียกว่ามันก็จะไม่เป็นภาระหนี้ที่เกินตัวหรือว่าทายาทเนี่ยยังพอสามารถใช้ได้นะสามารถชำระคืนได้แต่ในมุมของประกันชีวิตบ้างครับประกันชีวิตเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่าสินไหมหรือว่าเงินผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่เราตายไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าหนี้เนี่ยจริงๆเขาอาจจะไม่ได้สามารถมายึดได้เพราะว่าการที่เจ้าหนี้มายึดตัวของทรัพย์สินได้เนี่ยมันจะต้องเป็นทรัพย์สินที่มีอยู่ขณะที่เรายังมีชีวิตหรือว่าเป็นกองมรดกแต่ว่าไอ้ตัวของประกันชีวิตเนี่ยเงินผลประโยชน์เนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากเราตายไปแล้วนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะมีอยู่ทริกกี้อยู่นิดนึงครับก็คือว่า เวลาที่เราเขียนหรือเราทำประกันตัวของกรมธรรม์ประกันชีวิตเนี่ยเราจะต้องเขียนผู้รับผลประโยชน์นะครับมันจะมีเงื่อนไขว่าถ้าเราไม่ได้ระบุว่าใครนาย
อ่า
A นาย B อะไรต่างๆเป็นผู้รับผลประโยชน์เนี่ยมันจะตกไปสู่ทายาททั้งหมดนะครับก็จะเรียงลำดับมาเลยครับลำดับ6ขั้นต่างๆซึ่งมันจะไปอยู่ในกองมรดกก่อนที่จะถูกแบ่งออกมาเพราะฉะนั้นครับถ้าเรามีเจ้าหนี้ด้วยเรามีหนี้ด้วยเนี่ยเจ้าหนี้จะสามารถมาเรียกร้องจากกองมรดกตรงนี้ได้นะครับก็เท่ากับว่ามันยังมีภาระหน้าที่อยู่นะที่จะต้องชำระคืนหนี้สินที่เคยมีอยู่นะครับแต่ว่าครับคุณการถ้าสมมุติว่าเราสมัครทำตัวของประกันชีวิตเหมือนเดิมเลยและเรามีการลงชื่อว่าเราจะให้นาย A 50% นาย B 50% เนี่ยหลังจากตัวของเงินผลประโยชน์ตรงนั้นมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนาย A นาย B ได้กันไปคนละ 50% แล้วเนี่ยเจ้าหนี้ไม่สามารถที่จะมาเรียกร้องคืนได้ครับเจ้าหนี้เนี่ยจะเรียกร้องคืนได้แค่ค่าเบี้ยประกันเท่านั้นที่เรามีการชำระไป
ที่จ่ายไปตอนเรายังมีชีวิตอยู่
ถูกต้องถูกต้องถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าสมมติเราทำประกันไปจ่ายเบี้ยไป 50,000 นะครับวันดีคืนดีเราตุยไปนะครับมีเงินไปสู่ทายาทของเรา1ล้านบาทเนี่ยทายาทของเราเนี่ยก็จะได้ไปเลยครับ1ล้านบาทแต่แค่มีหน้าที่ที่จะต้องชำระคืนค่าเบี้ยให้กับเจ้าหนี้ครับจำนวน 50,000 บาทเท่านั้นซึ่งจะเป็นสิ่งที่เจ้าหนี้เขาสามารถเรียกร้องได้แต่ส่วนที่เหลือครับอีก 550,000 บาทเนี่ยจะตกสู่ทายาทของเรานั่นเองครับ
เจ้าหนี้มาเอาไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นสรุปก็คือถ้าสมมุติว่าเราเกิดเสียชีวิตไปนะครับคราวนี้ไอ้ประกันชีวิตอันนั้นนะเราต้องมาดูว่าผู้รับผลประโยชน์เราระบุไว้ไหม
ถูกต้อง ครับ ถูกต้อง
ถ้าไม่ได้ระบุไว้หรือว่าระบุเป็นทายาทโดยที่ไม่ได้ระบุชื่อเนี่ยมันจะกลายเป็นสินมา
กองมรดก
ซึ่งเจ้าหนี้มีโอกาสมาเรียกร้องตรงนั้นได้นะครับแต่ว่าถ้าเราระบุชื่อไว้นะครับซึ่งผลประโยชน์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากเราเสียชีวิตเพราะฉะนั้นน่ะไอ้เงินผลประโยชน์อันนั้นน่ะเจ้าหนี้มาเรียกร้องไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่เขาจะเรียกร้องได้แค่อย่างเดียวก็คือค่าเบี้ยที่เราเคยจ่ายในประกันชีวิตตัวนั้นไป
ถูกต้อง ใช่ครับ
นะครับจ่ายเท่าไหร่ก็เท่านั้นน่ะจ่ายไป 50,000 จ่ายไป
เท่านั้นแหละ
20,000 เจ้าหนี้ก็มาเรียกร้องได้แค่นั้นนั่นเองครับ
ใช่แล้วล่ะครับและนี่แหละครับคือทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับการทำประกันชีวิตเพื่อไม่ให้เจ้าหนี้มาเรียกคืนได้นะครับ
และในช่วงถัดไปครับวันนี้เราจะข้อมูลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการรักษามะเร็งสมองมาให้ทุกท่านได้รับชมกันครับว่ามันเป็นยังไงรักษายากไหมค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับแล้วเราจะต้องทำยังไงบ้างเพื่อดูแลตัวเองไม่ให้เป็นมะเร็งสมองนั่นเองครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
สวัสดีครับผมนายแพทย์สิทธิ์สาธรสุเมธีนะครับโรงพยาบาลกรุงเทพครับ จริงๆแล้วสาเหตุของมะเร็งสมองนั้นเราก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่าเกิดจากอะไรแต่ว่าก็จะคล้ายๆกับโรคมะเร็งอื่นๆนะครับก็น่าจะมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับทางพันธุกรรม นะครับ ของเซลล์สมองที่มันผิดปกติไปนะครับแล้วก็ตัวกระตุ้นจากสิ่งแวดล้อมต่างๆซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่ทราบนะครับว่า สาเหตุทางสิ่งแวดล้อมนั้นมันคืออะไรบ้างนะครับมีเพียงอย่างเดียวนะครับที่เราทราบแล้วก็ยืนยันนะครับจากการศึกษา หลายอย่างว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงของการเกิดเนื้องอกหรือมะเร็งสมองนะครับก็คือการที่ได้เคยรับการฉายรังสีมาก่อนนะครับในบริเวณศีรษะนะครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปสมัยก่อนนะครับจะมีการรักษา เชื้อราที่หนังศีรษะนะครับด้วยการฉายรังสีเฉพาะที่นะครับซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยวิวัฒนาการของการพัฒนายานะครับฆ่าเชื้อรายังไม่ค่อยดีนะครับเขาก็เลยรักษาด้วยการฉายรังสีนะครับเฉพาะที่ไปยังบริเวณหนังศีรษะนะครับปรากฏว่าคนกลุ่มนี้ครับตามไปประมาณ 20-30 ปีมีโอกาสเกิดเนื้องอกที่หุ้มสมองแล้วก็เนื้องอกในสมองเนี่ยได้มากกว่าคนอื่นนะครับหลายเท่านะครับกับอีก สถานการณ์หนึ่งนะครับก็คือเด็กนะครับ ที่เป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะครับ สมัยก่อนจะมีการรักษาด้วยการฉายรังสีทางศีรษะนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เซลล์มะเร็งเนี่ยเข้าไปในสมอง นะครับปรากฏว่าเช่นเดียวกันครับตามเด็กกลุ่มนี้ไปถ้าเกิดเขา รอดชีวิตนะครับหายดีจากมะเร็งเม็ดเลือดนะครับ10 ปี 20 ปีมีโอกาสเกิด เนื้องอกหรือมะเร็งในสมองเยื่อหุ้มสมองเนี่ยได้มากกว่าคนอื่นครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือปัจจัยเสี่ยงเพียงอย่างเดียวที่เราทราบและถูกยืนยันนะครับจากหลายการศึกษาก็คือการเคยได้รับการฉายรังสีเพื่อการรักษามาก่อนครับคราวนี้เนี่ยมีการศึกษาปัจจัยเสี่ยงอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือที่เราใช้กันเนี่ยนะครับณปัจจุบันนะครับยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่าปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่ผมได้กล่าวไปเนี่ยครับ เป็นตัวกระตุ้นนะครับทำให้เกิดเนื้องอกหรือมะเร็งสมองครับ ส่วนสาเหตุทางกรรมพันธุ์นะครับจริงๆแล้วก็มีแต่ว่าถือว่าเป็นส่วนน้อยนะครับของเนื้องอกหรือมะเร็งสมองนะครับพบได้น้อยกว่า 3-5% เท่านั้นนะครับที่มีประวัติในครอบครัวมาก่อนแล้วก็มีการกลายพันธุ์ของยีนนะครับที่ได้รับสืบทอดต่อกันมาเรื่อยๆนะครับ จริงๆแล้วอาจจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคนที่เป็นส่วนใหญ่เนี่ยจะอายุน้อยกว่านะครับแล้วก็อาจจะมีประวัติเป็นโรคมะเร็งที่อื่นนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่การเป็นมะเร็งที่เป็นกรรมพันธุ์เนี่ยนะฮะจะมีความผิดปกติของเซลล์ในร่างกายมาตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้วนะครับแล้วเมื่อถูกกระตุ้นจากสิ่งแวดล้อมบางอย่างนะครับหรือมีการกลายพันธุ์ของยีนมากขึ้นเนี่ยเขาก็จะเกิดโรคมะเร็งได้แล้วก็เป็นมะเร็งได้หลายตำแหน่งเช่นอาจจะเคยมีประวัติเป็นมะเร็งเต้านมมาก่อนนะครับแล้วเมื่อผ่านไปนะครับ ปีนะครับหลายปีก็มาด้วยมะเร็งสมองอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นหมายถึงอาการเนี่ยของการเป็นโรคเนื้องอกหรือมะเร็งสมองเนี่ยไม่ว่าจะเกิดจาก กรรมพันธุ์นะครับคือการถ่ายทอดของพันธุกรรมลงมาเนี่ยนะครับ หรือเป็น ขึ้นมาเองนะครับก็คือมีความผิดปกติของเซลล์สมองของตัวเราเองเลยคือไม่ได้รับมาจากไม่ได้รับถ่ายทอดมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับอาการไม่ได้แตกต่างกันครับ จริงๆมีความแตกต่างกันของเพศนะครับสำหรับเนื้องอกแล้วก็มะเร็งสมองแต่ละชนิดนะครับเช่น โรคเนื้องอกเยื่อหุ้มสมองอย่างเงี้ยนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า meningioma เนี่ยนะครับจะพบในผู้หญิงมากกว่าซึ่งอาจจะมีปัจจัยหรือมีความ สาเหตุส่วนหนึ่งมาจากความผิดปกติของฮอร์โมนได้นะครับโรคเนื้องอกสมองนะครับหรือมะเร็งสมองที่พบบ่อยที่สุดนะครับ ที่เกิดจากเนื้อสมองเองนะครับในคนปกติทั่วไปเนี่ยครับส่วนใหญ่จะเจอในผู้ชายเยอะกว่านะครับแต่ก็นิดเดียวครับเจอในผู้ชายมากกว่านิดเดียวไม่ถึงกับ ห่างกัน9 ต่อ 1หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนื่องจากว่าเราเนี่ยยังไม่ทราบสาเหตุนะครับของเนื้องอกหรือมะเร็งสมองนะครับยกเว้นเรื่องของการได้รับการฉายรังสีมาก่อนนะครับก็อาจจะป้องกันได้ยากนะครับคราวนี้ถ้าเราป้องกันไม่ได้ นะครับก็อาจจะต้องใช้วิธีว่า ถ้ามีอาการทางสมองนะครับ ที่อาจจะบ่งชี้ไปว่ามีโอกาสนะครับที่อาจจะเป็นโรค เนื้องอกหรือมะเร็งสมองได้เนี่ยควรที่จะรีบมาพบแพทย์นะครับเพื่อทำการตรวจนะครับซักประวัตินะครับตรวจร่างกายแล้วก็อาจจะต้องส่งการตรวจนะครับเพิ่มเติมนะครับเช่นการทำ CT scan หรือ MRI เป็นต้นนะครับถ้าเจอเร็วนะครับโอกาสที่จะรักษาได้ผลดีกว่านะครับ ส่วนใหญ่ก็ถ้าสงสัยว่าคนไข้มีโอกาสที่จะเป็นเนื้องอกหรือมะเร็งสมองนะครับเราก็จะทำการตรวจร่างกายใช่ไหมครับอย่างที่เล่าให้ฟังนะฮะแล้วเราก็ส่งตรวจทางรังสีก็จะเป็น CT scan นะครับแต่ถ้าจะให้ชัดเราก็เห็นรายละเอียดดีกว่าเนี่ยก็คือ MRI หรือว่าก็คือเครื่องถ่ายภาพด้วยสนามแม่เหล็กโดยจะต้องฉีดสีเข้าไปดูด้วยก็จะได้เห็นทั้งลักษณะของเนื้องอกหรือความผิดปกติในสมองแล้วก็เห็นตำแหน่งอย่างชัดเจนอันนี้ก็จะดีกว่า CT scan ครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของ The Advisor ใน EP ที่ 65 นี้แล้วครับ
ใช่แล้วครับ ถ้าท่านใดชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ครับ อย่าลืมติดตามเราได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียด้านล่างนี้เลยครับ
และถ้าอยากซื้อกองทุนง่ายๆเพียงปลายนิ้วสัมผัส TISCO My Wealth คือแอปพลิเคชันที่ตอบทุกโจทย์เลยนะครับ
สำหรับใน EP หน้าครับ เราจะมีเรื่องอะไรมาฝากทุกท่านอีก อย่าลืมติดตามครับ แต่ก่อนจะลากันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยครับสำหรับวันนี้บอสและผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ